ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก ลงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม ในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนกรมอุตุฉบับที่หนึ่ง แจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดในวันนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุได้ออกประกาศ ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันฉบับที่หนึ่ง โดยในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณอ่าวมาตาบัน ประเทศเมียนมา และจะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับอ่าวไทยทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดการเดินเรือ ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ประกาศ ณ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุออกประกาศฉบับต่อไป สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกานะครับ ส่วนการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ พื้นที่สีเหลือง สิบแปด พฤษภาคมในวันนี้ หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เฝ้าระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่ ปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร จนถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร นะครับ ต่อไปมันจะพามาดู ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมากที่สุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสานและภาคเหนือ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ส่วนภาคอีสานจะมีฝนหนักแค่ในบางพื้นที่นะครับ ต่อไปจะพาไปดูด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และคลื่นลมแรงบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย และหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเกาะสุมาตรา ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ